นะครับ
ครับขอเรียนถามคุณนกน้อยนะครับว่าเป็นมะเร็งมากี่ปีแล้วแล้วหายมานี่เพราะตัวยานี่เชิญครับ
ค่ะ คือจริงๆแล้วมะเร็งเนี่ย ตอนแรกไม่รู้สึก เขาเป็นมานานหลายปี จนระยะสุดท้ายนี่ก็คือเมื่อปี 56 56นี่ระยะปล่อยทิ้งไว้ก็คือเราจะต้องเสียชีวิต ก็เลยได้ผ่าตัดแล้วร่างกายของ ตัวนกเองเนี่ยก็ไม่แข็งแรง เนื่องจากว่ามะเร็งเขาก็ กิน ส่วนที่เป็นเซลล์ที่ดีๆของเราไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าเราไม่ผ่าก็หมายความว่าเราต้องเสียชีวิตใช่ไหมคะ ตอนนี้ก็ร่างกายก็ไม่แข็งแรง ทำงานก็ไม่ได้ ขับรถก็ไม่ได้ ตอนนี้พอดีมีเพื่อนเขาแนะนำมาให้ทานสเต็มเซลล์ของรีเวนะคะ ก็เลยได้ทานสเต็มเซลล์ไปได้ประมาณ 30 แคปซูล เพราะ 1 กระปุกอ่ะเขาจะมี 60 แคปซูล ในราคา 13,180 บาท ค่ะ เป็นราคาที่ถูกมาก ถ้าเทียบกับที่เราเคยรักษามานะคะ ก็ได้ทานไปประมาณ 30 แคปซูล
30
ร่างกายก็ firm ขึ้น จากที่เราเหนื่อยเราเพลีย ก็ดีขึ้น แล้วก็หลับลึกขึ้นนะคะ หลับลึกขึ้น ร่างกายก็ firm ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ลองขับรถดู ระยะทาง 500 กิโล
ไม่ต้องทำคีโมไม่ต้องผ่าตัด
ไม่ต้องผ่าตัดแล้ว ผ่าตัดหลังจากการผ่าตัด เพื่อนถึงได้แนะนำมาให้ทานสเต็มเซลล์ แต่ยังไม่ได้คีโม
ครับก็
เพราะ ค่ะไม่คีโมก็เลยได้ทาน
โอเค
Purtier เนี่ยไป ตอนนี้ทานได้ประมาณปีเศษ
โอ้
นะคะ ปีเศษแต่การที่ตรวจค่ามะเร็งเนี่ยตั้งแต่
ก็
60 แคปซูลแล้ว ตรวจไม่พบเชื้อ
แต่เราก็ต้องทานมาตลอดเรื่อยๆอ๋อครับ
ค่ะ ก็ทานมาเรื่อยๆ เพราะจริงๆมันเป็นอาหารเสริม ซึ่งมันดีต่อสุขภาพของเราทุกคนนะคะ
แล้วต้องไปหาหมอที่รามาไหมอะไรไหมเกี่ยวกับมะเร็งไหมี
ม หมอนัด หมอก็นัด หมอนัดจน5 ปี 5 ปีที่ผ่านมาไม่พบเชื้อ หมอก็เลยมั่นใจว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยไม่มีแล้ว แต่ว่าตอนช่วงนั้นเขาลงตับลงปอด ก็เลยหมอเขาก็เลยนัดให้ไปดูปอดดูตับ แต่พอดีว่าช่วงโควิดพอดี ก็เลย
อ๋อ
เกเรหมอไม่ไปหาหมอ แต่ว่าร่างกายของเราก็แข็งแรง และขับรถได้ตลอดขับ
ครับ
500 กิโล
ตอนนี้คุณน้องน้อยก็อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ตอนนี้อายุ 60แล้วค่ะ
แต่ตอนที่เป็นมะเร็งคืออายุเท่าไหร่ครับ
ตอนที่เป็นมะเร็งก็คือเริ่มเป็นก็ตั้งแต่อายุ 50 ต้นๆ
โอเคครับ
50 ต้นๆแต่เราไม่รู้ตัว
ครับ ครับก็
หมอบอกว่าน่าจะเป็นมานานแล้ว
อ๋อครับ
แต่ไม่รู้ตัวเพราะทุกคนเนี่ยในตัวเราก็มีเซลล์มะเร็งแต่ถ้าตัวเราเนี่ย
โอเค ครับ
อ่อนแอ คือภูมิคุ้มกันเราอ่อนแอ พวกโรคเหล่านี้เขาก็จะมา ถามหาเรานะคะเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านน่ะ
ครับก็วันนี้
ทานตัวนี้เพื่อเป็นการป้องกันและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เราทุกโรคเลยค่ะแม้กระทั่งเรื่องโควิดก็สามารถที่จะช่วยได้
ครับก็ขอบพระคุณคุณนกน้อยนะครับที่ให้ความรู้แล้วก็ถ้าอาจารย์ดร.กิรติมีโอกาสที่จะแบ่งปันความรู้ตรงนี้
นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ถือว่าเราก็จะให้ชีวิตใหม่กับคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับแล้วก็โดยเฉพาะคนที่ได้รู้จัก กับตัวอาจารย์เองก็จะให้สื่อไปในทางที่ถูกต้องและที่ดีงามนะครับก็ขอขอบคุณคุณนกน้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะขอบคุณ